สวัสดีครับ มิตรรักแม่นแฟนเพลง มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็ FC บอสโจ ยมนินทร์นะครับ ป๋าดาก JO2 รายงานตัวคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ก็อาจสิสวยๆ แน่นะครับ มารายงานตัว พูดจา พูดคุย เก็บตกนะครับ เหตุการณ์ที่ผ่านมาของทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทั้งสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นแหละครับ เก็บตกเอาประเด็นบางอย่างมาเว้ามาคุยมาเว้ามาจากันนะครับ สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมา สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็เปิดตัวก็มาเล่นอยู่นวนครนะครับ มาเล่นอยู่นวนครนะ ก็ได้รับการตอบรับจากพี่น้องแฟนเพลง แฟนหมอลำคือเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ของมันดีเนาะ ของมันดี เพิ่นก็ไปเบิ่ง เพิ่นก็มาเบิ่งคือเก่านั่นล่ะ อันพี่ผู้น้องนะครับ แฟนคลับ FC เพิ่นก็มาเบิ่งคือเก่านั่นล่ะนะครับ ก็ได้รับการตอบรับจากแฟนคลับแฟนเพลงพอสมควร อยู่คือเก่าแหละครับ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ว่าสาวน้อยใหญ่หรือสาวน้อยสองนะครับ แต่ลงมาทำการแสดงอยู่ทางกรุงเทพมหานคร กะสิได้เสียงตอบรับจากพี่จากน้อง อุ่นหนาฝาคั่งคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ สำหรับมื้อนี้ หล่าน้อยของพ่อๆ แม่ๆ ทุกคน มีการแสดงอยู่ทางจังหวัดขอนแก่นพุ้นล่ะครับ มีการแสดงทั้งพุ้นละ ทางจังหวัดขอนแก่นนะครับ เห็นบอกว่าเป็นงานฟรี งานฟรีในที่นี้บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ได้จ้างไปเด้อ เพิ่นจ้างอยู่ <coughs> งานฟรีในที่นี้คือหมายว่าเจ้าภาพเพิ่นบ่ได้อ้อมผ้านะครับ เปิดให้ชมฟรี นะครับ สำหรับที่อยู่ที่ขอนแก่นก็ได้นะครับ เจ้าภาพเพิ่นก็คือ เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตคักเนาะ เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ต <coughs> เบิ่งฟรีโลดพวกเจ้าพี่น้อง แสดงว่าเพิ่นเป็นเจ้าภาพ เจ้าการเจ้างานที่เพิ่น <coughs> เฮ็ดบุญเฮ็ดงานหาผู้วายชนม์หรือจั่งใด อันนั้นก็บ่ฮู้กันเด้อนะครับ <coughs> ขอโทษขออภัย พระอภัยมณี สินสมุทรสุดสาครนะครับ อุ้ย แต่ว่าเว้าเรื่องพระอภัยมณีนี่ก็จะแม่นคักแม่นแน่ จะแม่นคักแม่นแน่เนาะ เอา ก่อนเวลามันสิกายสิจ้อสิจั่นไปแล้วติพี่น้อง โอ้ย ขอเว้าจักหน่อยก่อน บ่ซั้นมันหายใจบ่ออก อึดอัด อันแฮงฮักพระอภัยมณีนี่แหม มันเป็นจั่งใดคือจั่งโพดจั่งโพแท้ ผู้เขียนก็คัก ได้โจทย์ไปแค่คราวเดียว เขียนอยู่ 2 มื้อ เพราะว่าโจทย์เป็นโจทย์ด่วนงานด่วนนะครับ อาจารย์ตั้มนครินทร์ก็คักเว้ย ตีโจทย์แตก แต่งเพลงได้งาม แต่งเพลงได้ม่วนคัก ก็ถือว่าปังทั้งคนแต่ง ปังทั้งนักร้อง ปังทั้งผู้เรียบเรียงเสียงดนตรี ปังทั้งผู้เฮ็ดดนตรีนะครับ มันสิปังผู้เดียวผู้หนึ่งบ่ได้เด้ ปังทั้งอดิว โปรดิว โปรดิว ดังทั้งโปรดิว นี่แหละครับ ดังพร้อมหน้าพร้อมตากันสำหรับเพลงแฮงฮักพระอภัยมณี เอา เว้าเรื่องนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน ตอนหน้าค่อยเว้ากันต่ออีก สำหรับมื้อนี้กะอำลาพาจากพี่ฝากน้อง อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำแน่ ขอบคุณครับ